ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Y Love กับการสปอยหนังเรื่อง Fujimi Orchestra หนังเรื่องนี้เป็น boy love สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ออกฉายเมื่อปี 2012 หนังเริ่มเรื่องที่ถนนฟูจิมิที่ 2 ที่มีวงดนตรีออเคสตราอยู่ 2 วง ชื่อวงฟูจิมิ วงหนึ่งเป็นวงดนตรีสำรองกึ่งมืออาชีพ ส่วนอีกวงเป็นวงสมัครเล่น ซึ่งวงหลังเนี่ยแหละค่ะที่มีโมริมุระยูกินายเอกของเราเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงด้วย ปกติวง Fujimi Orchestra ที่นายเอกของเราเป็นสมาชิกอยู่ จะฝึกซ้อมกันด้วยตัวเอง แต่วันนี้ได้มีวาทยากรอัจฉริยะชื่อโทโนอินเค ซึ่งก็คือพระเอกนั่นเอง ได้เข้ามาเป็นวาทยากรให้ และยูกิรู้สึกหมั่นไส้โทโนอินตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบ เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะว่าเมื่อโทโนอินแนะนำตัวเสร็จ ยูกิซึ่งเป็นหัวหน้าวงได้แนะนำตัวเองให้โทโนอินรู้จัก แต่พ่อพระเอกของเราดันบอกให้ข้ามขั้นตอนแนะนำชื่อไปได้เลยซะงั้น รวมทั้งท่าทีนิ่งๆ วางมาดออกคำสั่งนั้นอีก นายเอกของเราเลยรู้สึกหมั่นไส้ และคิดว่าอะไรนะที่ทำให้นายคนนี้หยิ่งได้ขนาดนี้ พอเริ่มต้นฝึกซ้อม พระเอกก็บอกกับคนทั้งวงว่าตัวเองจะขอทดสอบความสามารถของคนในวงก่อน โดยให้นายเอกซึ่งเป็นหัวหน้าวงเลือกเพลงได้เลยว่าจะให้วงเล่นเพลงอะไร พอเริ่มเล่น พระเอกของเราก็เริ่มออกฤทธิ์ เพราะพ่อคุณสั่งหยุดเพลงตั้งแต่เสียงดนตรีเริ่มบรรเลงตัวโน้ตห้องแรก ตอนสั่งหยุดเพลง พระเอกแอบชำเลืองมองมาที่นายเอกนิดนึง แล้วบอกกับทั้งวงว่าเวลาเล่นเพลงน่ะ สายตาของทุกคนจะต้องมองมาที่เขา อย่ามองที่โน้ตเพลงสิ ทั้งวงก็เลยงงๆว่าทำไมระหว่างแสดงจะมองโน้ตเพลงไม่ได้ คาวาชิมะนัตสึกิ สาวสวยผู้เล่นตำแหน่งฟลุตจึงบอกว่า พวกเรายังจำสกอร์โน้ตเพลงไม่ได้เลยนะ พระเอกเลยบอกว่า ความสามารถในการแสดงมันอยู่แค่การมองสกอร์โน้ตเท่านั้นหรอ ศิลปะการแสดงที่แท้จริงมันอยู่ที่ใจต่างหาก และสั่งซ้อมอีกครั้งโดยไม่เปิดโอกาสให้ใครได้พูดอีก อีกทั้งยังบอกนายเอกว่า ถึงแม้ว่านายจะเป็นหัวหน้าวง แต่ภายใต้ไม้บาตองของฉัน ภายใต้การควบคุมวงของฉัน นายก็ควรก้มหัวให้ฉัน เพราะตอนนี้ฉันคือวาทยากรของวงนี้ นี่ไม่ใช่คำขอร้องนะ แต่นี่คือคำสั่ง นายเอกเลยหันไปบอกทั้งวงด้วยน้ำเสียงติดประชดว่า งั้นเรามาเล่นดนตรีภายใต้การแนะนำของโทโนอินกันเถอะ มองไปที่เขาคนเดียวเท่านั้น ถึงแม้ว่ามันจะทำให้รู้สึกอึดอัด แต่ก็ตีหน้าเนียนๆกันหน่อยละกันเนาะ แล้วก็หันมาถามพระเอกว่า ผมพูดแบบนี้คุณพอใจหรือยัง นี่ไง พระเอกของเรา ทั้งหยิ่งทั้งวางมาด ก็เป็นซะอย่างเงี้ย เลยทำให้ความประทับใจที่นายเอกมีต่อพระเอกเลยยิ่งติดลบ เมื่อพระเอกสั่งเริ่มซ้อมอีกครั้ง นายเอกก็คิดในใจระหว่างที่เล่นไวโอลินไปด้วยว่า ในเมื่อนายเอกต้องการให้เล่นดนตรีโดยไม่มองสกอร์โน้ต ให้มองที่นายอย่างเดียวใช่ไหม ก็ให้มันรู้ไป ฉันจะเล่นดนตรีและจะมองที่นายโดยไม่กระพริบตาเลยอะแต่พอพระเอกเขาเก่งมากจริงๆอะนะ พอมองไปมองไป นายเอกกลับรู้สึกว่าเหมือนถูกไม้บาตองในมือพระเอกที่แกว่งไกวดึงดูดซะงั้น หลังจากซ้อมเสร็จ สมาชิกในวงก็นั่งคุยกันที่ร้านโมซาร์ทคาเฟ่ โดยเรื่องที่คุยก็ไม่พ้นเรื่องของพระเอกอีกนั่นแหละค่ะ มันเป็นการพูดถึงแบบนินทาปนชื่นชมอะนะ คาวาชิมะหันมาถามนายเอกว่าโมริมุระ นายคิดยังไงเกี่ยวกับโทโนอิน วาทยากรของวงเราบ้าง นายเอกเลยบอกว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้แย่หรอก แม้ว่าวิธีการที่เขาซ้อมให้วงของพวกเราจะดูเข้มงวด ดูเยอะจนเกินไป แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าเซนส์ทางดนตรีของเขาน่ะอยู่ในระดับสูงและลึกล้ำมากเลยล่ะ คาวาชิมะก็เลยชื่นชมพระเอกกับเพื่อนๆ และมันเป็นการชื่นชมที่ออกแนวเพ้อๆหน่อยอะนะ ก็เลยทำให้นายเอกรู้ทันทีว่าคาวาชิมะแอบชอบพระเอกเข้าให้แล้ว เลยทำให้เขารู้สึกเศร้า เพราะจริงๆแล้วนายเอกแอบชอบคาวาชิมะอยู่นั่นเอง พอตอนกลางคืนนายเอกเลยมาซ้อมไวโอลินที่สวนสาธารณะ ตอนแอดดูเพลงที่นายเอกเล่นฉากนี้ให้ความรู้สึกเศร้าโหยหา แต่แอบโรแมนติกนะคะ มันบอกไม่ถูกอะค่ะ แอดคิดว่านายเอกคงกำลังแอบเศร้าปนเสียใจอะนะ ที่สาวที่ตัวเองแอบชอบ แล้วก็คนที่ตัวเองไม่กล้าสารภาพรักอะเขาไปชอบคนอื่น และคิดว่าตัวเขาเองจะทำอะไรได้ ระหว่างอัจฉริยะกับครูสอนดนตรีธรรมดา ก็เห็นเห็นกันอยู่อะไรประมาณนั้น ภาพก็ตัดมาที่พระเอกกำลังอาบน้ำค่ะ หลังอาบน้ำเสร็จก็มีโทรศัพท์เข้ามานะ คนที่โทรมาก็คือทาคาดะ ผู้จัดการบริษัท M เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงที่พระเอกทำงานเป็นวาทยากรอยู่ด้วย เขาโทรมาคุยกับพระเอกว่า ฉันรู้ข่าวว่านายไปรับจ้างเป็นวาทยากรให้กับวงดนตรีสมัครเล่นหรอ นายกำลังหาอะไรทำแก้เซ็งอยู่หรือไง ทำอะไรให้คิดถึงตำแหน่งของตัวเองบ้าง นายเป็นถึงวาทยากรบริษัทที่มีชื่อเสียงเชียวนะ มันคงจะเป็นการดีนะ ถ้านายจะลาออกจากวงนั้นซะ พระเอกเลยบอกไปว่า การที่บริษัทแทรกแซงเรื่องส่วนตัวมันก็น่าโมโหเหมือนกันนะ รู้ไหม แล้วเขาก็วางสายไป ภาพตัดมาที่ตอนเช้า เช้านี้นายเอกตั้งใจจะไปสารภาพรักกับคาวาชิมะ พอเจอกันก็เลยถามคาวาชิมะว่า วันนี้หลังจากซ้อมดนตรีเสร็จแล้วว่างหรือเปล่า คาวาชิมะเลยบอกแบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่าไม่น่าจะว่างนะ แล้วก็เดินจากไป ตกเย็นพอซ้อมดนตรีเสร็จ นายเอกก็เลยได้รู้ว่าทำไมตอนตัวเองชวนคาวาชิมะถึงบอกว่าไม่ว่าง เพราะว่าพอซ้อมเสร็จคาวาชิมะก็ชวนพระเอกไปกินข้าว นายเอกก็เลยเศร้าหนักไปอีก เลยกลับบ้านและเอาแต่คิดว่าถ้าเทียบกันระหว่างตัวเขาเองกับพระเอก คาวาชิมะก็ต้องเลือกพระเอกอยู่แล้ว ฝ่ายคาวาชิมะที่ชวนพระเอกไปกินข้าวก็สารภาพรักกับพระเอกอะนะคะ แต่โดนพระเอกปฏิเสธและบอกว่าตัวเองมีคนที่ชอบอยู่แล้วล่ะ ภาพก็ตัดไปที่การซ้อมดนตรีอีกครั้ง วันนี้ระหว่างซ้อมนายเอกมีเรื่องขัดแย้งกับพระเอกและมีปากเสียงกัน ทำให้นายเอกโมโห จึงเก็บเครื่องดนตรีและกำลังจะบอกว่าจะขอลาออกจากวง แต่พอหันมาเห็นเพื่อนร่วมวงที่กำลังมองอยู่ก็พูดไม่ออก จึงได้แต่บอกว่าตัวเองรู้สึกไม่ดีขอกลับบ้านก่อน แล้วเดินออกจากห้องซ้อมไป ระหว่างลงบันไดจะกลับบ้าน พระเอกก็มาเรียกไว้ซะก่อน และถามว่าเมื่อกี้นายไม่ได้คิดจะบอกว่าขอลาออกจากวงใช่ไหม นายเอกเลยบอกว่าถ้าฉันจะลาออกแล้วมันจะยังไงล่ะ พระเอกเลยบอกว่าถ้านายทำอย่างนั้นฉันจะไม่ให้อภัยนายเลย ฉันไม่อนุญาตให้นายลาออก นายเอกเลยบอกอีกว่าแต่แค่หัวหน้าวงลาออกไปคนนึง เดี๋ยวนายก็หาคนที่มีความสามารถมาแทนได้อยู่แล้ว พระเอกเลยบอกอีกว่าฉันไม่อนุญาตให้นายออกหรอกนะ แล้วก็ยึดไวโอลินนายเอกไว้ นายเอกเลยตามมาเอาไวโอลินของตัวเองคืน จนมาถึงห้องของพระเอก เมื่อถึงห้องพระเอกก็ลากนายเอกเข้ามาในห้อง แล้วบอกกับนายเอกว่าฉันพูดไม่เก่งหรอกนะ งั้นเข้าประเด็นเลยละกัน ฉันต้องการนายอ่ะ นายเอกเลยบอกว่านายพูดตลกอะไรของนายเนี่ย ฉันไม่รู้หรอกว่านายจะอัจฉริยะมาจากไหน แต่ตัวฉันก็คือตัวฉัน ตัวนายก็คือตัวนาย เราไม่ได้เกี่ยวอะไรกันสักนิด พระเอกเลยยิ้มนิดๆ แต่แอบหมั่นไส้กับรอยยิ้มมุมปากของพระเอกมากอะค่ะ พระเอกเลยยิ้มแล้วบอกว่าถ้าเป็นเรื่องความเกี่ยวข้องกันระหว่างเราแล้วก็ฉันมีแผนที่จะสร้างมันอยู่แล้วล่ะ แล้วก็หันไปเปิดเพลงบรรเลงเพลงหนึ่ง ทำนองเพลงออกจะวักวักหน่อยนะคะ แล้วหันมาจู่โจมนายเอก จู่โจมแบบจริงจัง แล้วลากนายเอกไปที่เตียงอะนะ กะจะมีอะไรด้วย แต่นายเอกไม่ยอมนะคะ ขัดขืนแบบจริงจังสุดชีวิตเลย แบบไม่ยอมอะแต่พระเอกดุดันมากเลยอะค่ะ จับมัดกดหัวล็อกตัวนายเอกตลอดเลย แบบไม่อ่อนโยนสักนิดเดียว แล้วบอกนายเอกว่านายอะคือนักไวโอลินที่ฉันรักจากก้นบึ้งของหัวใจ ฉันจะไม่มีวันปล่อยนายไปแม้ว่าจะต้องทำอะไรก็ตาม และสุดท้ายพระเอกก็ข่มขืนนายเอกจ้า ฉาก sex scene หวือหวาพอตัวเลยนะคะ โป๊เป็นโป๊ เปลือยเป็นเปลือย เห็นเป็นเห็น เพลงก็บิ้วเกิน แต่อาจจะฟินก็ฟินไม่สุด เพราะมันคือการข่มขืนนะคะ สุดท้ายนายเอกก็เสร็จพระเอกอะนะ เช้ามาค่ะ นายเอกรู้สึกตัวบนเตียงของพระเอก ก็ได้ยินพระเอกอะคุยโทรศัพท์กับใครคนหนึ่งอยู่ พอพระเอกหันมาเห็นว่านายเอกตื่นแล้วก็เลยรีบวิ่งมาหา แล้วทำหน้าเหมือนโล่งใจอะค่ะ บอกว่าฉันดีใจมากเลยที่นายไม่เป็นอะไร นายเอกเลยร้องไห้ค่ะ และบอกว่ามันจะไม่เป็นอะไรได้ยังไง เรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันไม่น่าเกิดขึ้นเลย แล้วบอกอีกว่าฉันน่ะชอบคาวาชิมะซังนะ ชอบถึงขั้นจะแต่งงานด้วยเลย พระเอกเลยบอกว่าแต่คาวาชิมะเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับนายเลยนะ นายเอกเลยบอกแบบหัวฟัดหัวเหวี่ยงว่าเรื่องนั้นฉันก็รู้อยู่หรอก พระเอกเลยบอกอีกว่านายชอบคาวาชิมะ แต่ฉันก็ไม่เคยเห็นว่านายจะใช้โอกาสอะไรที่นายมีกับเขาเลย มันก็เลยทำให้ฉันเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่านายเป็นเกย์ นายเอกเลยถามว่าคาวาชิมะเขาสารภาพรักกับนายแล้วใช่ไหม พระเอกเลยบอกว่าใช่ เธอสารภาพรักกับฉัน แต่ฉันปฏิเสธ แล้วบอกว่าฉันไม่สามารถรักกับผู้หญิงได้ และแน่นอน เธอเป็นคนฉลาดก็เลยไล่ต้อนจนฉันต้องสารภาพไปว่าคนที่ฉันหลงรักน่ะก็คือมูริมุระยูกิ ก็คือนายนั่นเอง แล้วพระเอกก็บอกกับนายเอกว่าได้โปรดเถอะนะ อย่าลาออกจากวงฟูจิมิเลย ฉันสัญญาว่าต่อไปจะไม่บังคับขืนใจนายอีก และถ้านายไม่สามารถให้อภัยเรื่องที่ฉันทำได้แล้วก็ ฉันจะขอลาออกเอง นายเอกไม่พูดอะไรนะคะ แล้วเดินออกจากห้องพระเอกไปพร้อมโทรไปลางาน พอมาถึงห้องของตัวเอง นายเอกก็ยังคงคิดวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของพระเอกอยู่ ทั้งคำพูดที่พระเอกบอกว่าเขาคือนักดนตรีที่พระเอกตกหลุมรัก ทั้งคำพูดที่บอกว่าอย่าลาออกจากวงเลย รวมทั้งเรื่องที่ตัวเองเป็นของพระเอกไปแล้วอะค่ะ และยังคิดวนเวียนแบบนี้จนเก็บไปฝันในฝันนายเอกก็ฝันว่าตัวเองเนี่ยมีเซ็กกับพระเอกด้วยความเต็มใจอะนะ พอตื่นขึ้นมาก็เลยเหงื่อเต็มตัวไปหมดเลย สุดท้ายหลังจากคืนนั้นนายเอกก็ไม่มีแก่ใจโผล่หน้าไปซ้อมดนตรีกับวงฟูจิมิอีกเลย เพื่อนๆในวงก็โทรมาถามไถ่บอกว่าคิดถึงเป็นห่วงหายไปไหน แต่นายเอกก็กันตัวเองออกจากทุกคนนะคะ ไม่ไปพบไม่ไปเจอไม่ไปซ้อมดนตรี จนวันหนึ่งคาวาชิมะก็ไปหานายเอกที่ห้อง แล้วทั้งคู่ก็ไปดื่มกัน คาวาชิมะจึงถามว่าทำไมนายเอกถึงเอาแต่โดดซ้อมอยู่เรื่อยเลยล่ะ นายเอกเลยบอกว่าเพราะเขาไม่ค่อยชอบวิธีการควบคุมวงของพระเอกอะนะ แต่คาวาชิมะก็ถามอีกว่านั่นเป็นเหตุผลที่แท้จริงหรอ และพูดต่ออีกประมาณว่าพระเอกอะอยากจะทำให้วงดนตรีฟูจิมิพัฒนาก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง เขาอยากทำมันกับโมริมุระซังนะรู้ไหม แต่นี่มันอะไรกัน นายแค่โดนกินตับแค่ครั้งเดียว นายจะหนีอะไรนักหนาฮะ นายเอกเลยตกใจและถามคาวาชิมะว่าเธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไง คาวาชิมะที่กลุ่มๆเมาๆแล้วอะนะ ก็เลยบอกว่าจริงๆฉันก็ไม่ได้อยากจะรู้เรื่องความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรระหว่างนายสองคนหรอกนะ แต่โทโนอินอะโทรหาฉันนะสิ เขาโทรมาบอกว่าผมได้ทำร้ายโมริมุระซังอย่างร้ายแรง ถ้าเขาตื่นขึ้นมาเขาอาจจะสติแตกก็ได้ และผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะควบคุมตัวเองได้ไหว และหากเป็นแบบนั้นก็ฝากดูแลโมริมุระด้วย แล้วคาวาชิมะก็หันมาหานายเอกและบอกว่ามันโคตรจะเหลือเชื่อเลยใช่ไหมว่านายอัจฉริยะนั่นน่ะจะโทรมาหาฉัน ขอร้องให้ฉันช่วยดูแลผู้ชายที่ตัวเองนอนด้วย ทั้งๆที่เพิ่งปฏิเสธฉันไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่นะ แล้วยังถามนายเอกต่ออีกว่า นี่นายชอบฉันใช่ไหม นายเอกเลยบอกว่าใช่ ผมชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าวงดนตรีฟูจิมิเลย ชอบจนอยากจะแต่งงานด้วยเลยนะ คาวาชิมะเลยยิ้มแบบขื่นๆให้อะนะ แล้วบอกว่าคำตอบของฉันที่มีต่อนายก็คือ ขอโทษแล้วก็ขอบคุณมากเลย มันเป็นอะไรที่วิเศษมากนะ กับการที่ได้เป็นคนที่ถูกรักน่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามที แล้วก็เหมือนจะระบายความในใจให้นายเอกฟังอะนะคะ ว่าโมริมุระ นายคิดดูนะ ฉันน่ะเป็นคนไปสารภาพรักกับโทโนอินก่อนเชียวนะ แล้วเขาก็ปฏิเสธฉันเพราะว่ารักผู้ชายคนอื่น ฉันก็ประสาทกลับอยู่เหมือนกันนั่นแหละ ฉันน่ะต้องการแล้วก็อยากได้โทโนอินจริงๆนะ อยากได้ทั้งร่างกายและหัวใจเลย และฉันก็มั่นใจว่าโทโนอินก็คงมีความรู้สึกแบบนี้กับนายเช่นกัน นายต้องออกมาเผชิญหน้าได้แล้ว อย่าเอาแต่หนีปัญหาอีกเลย หลังจากที่คุยกับคาวาชิมะแล้ว นายเอกก็กลับมาคิดได้ว่าสุดท้ายตัวเองก็ต้องเผชิญหน้ากับพระเอกอยู่ดี ถึงแม้ว่านั่นจะหมายถึงการต้องลาออกจากวงดนตรีฟูจิมิก็ตาม ฝ่ายพระเอกก็โดนทาคาดะผู้จัดการบริษัทที่ตัวเองสังกัดอยู่มาตาม และบอกว่านายน่ะมันยอดอัจฉริยะเลยนะ เราสามารถฝึกฝนนายให้มีชื่อเสียงระดับโลกได้เลย นายอย่ามาเสียเวลาอยู่กับวงสมัครเล่นเลย แล้วพระเอกกับทาเคดะก็มีปากเสียงกัน พระเอกเลยบอกว่าเขาไม่ต้องการวงดนตรีออเคสตราวงไหนอีกแล้วในโลกนี้ เพราะเขาค้นพบเสียงของนักไวโอลินในอุดมคติของตัวเองแล้ว วันต่อมาในห้องซ้อมดนตรี วันนี้นายเอกมาซ้อมดนตรีด้วย ทุกคนในวงดีใจมากที่นายเอกกลับมาซ้อมสักที ในระหว่างซ้อมนายเอกก็เล่นดนตรีไป ตาก็มองพระเอกไปด้วย แต่พระเอกกลับเป็นฝ่ายที่ต้องควบคุมตัวเองไม่ให้หันไปมองนายเอกอะนะ นายเอกก็เลยคิดในใจว่ามองฉันสิ มองฉันสิ ทำไมนายไม่มองมาที่ฉันล่ะ สุดท้ายพระเอกก็หยุดกลางคันแบบกระทันหัน และบอกกับทุกคนในวงว่าขอโทษทุกคนด้วย ผมไม่สามารถสะบัดไม้บาตองได้อีกแล้ว กรุณาให้ผมลาออกด้วยเถอะนะ แล้วก็เดินออกจากห้องซ้อมไป ทุกคนในวงก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น คาวาชิมะจึงเดินมาหานายเอกและบอกว่านายคิดจะหนีอีกแล้วใช่ไหม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ในวันซ้อมวันแรก นายเองไม่ใช่หรอที่บอกว่าในฐานะที่นายเป็นหัวหน้าวง นายขอให้พวกเราทำตามคำแนะนำของโทโนอิน บอกให้พวกเรามองไปที่เขาคนเดียว นายไปตามเขากลับมานะ แต่ก่อนที่จะไป นายช่วยทิ้งสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อด้วยได้ไหม เพราะวงดนตรีฟูจิมิไม่ได้ต้องการแค่โทโนอินคนเดียวนะ แต่ยังต้องการหัวหน้าวงอย่างนายด้วย นายเอกยิ้มให้และหยิบซองสีขาวส่งให้ มันคือซองขอลาออกจากวงนั่นเองนายเอกตามหาพระเอกและไปเจออยู่ระหว่างทาง และตามพระเอกมาที่ห้อง ตอนอยู่ในลิฟต์นายเอกถามพระเอกว่านายไม่จำเป็นต้องลาออกจากวงนี่ใช่ไหม วงดนตรีฟูจิมิเติบโตขึ้น เราได้รับการขัดเกลาให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็เพราะนายนะ พระเอกเลยบอกว่าถ้าฉันไม่ทำคนที่จะลาออกก็คงเป็นนายใช่ไหม ฉันได้ทำในสิ่งที่เลวร้ายกับนาย ซึ่งนายคงไม่ให้อภัยง่ายๆ แต่ฉันคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันดีแล้ว เพราะนายคือนักดนตรีที่ฉันหลงรัก ฉันอยากสร้างบทเพลงร่วมกับนาย แต่ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว ก่อนออกจากลิฟต์ พระเอกที่ออกมาก่อนก็บอกกับนายเอกว่า นายไม่เคยแม้แต่จะมองมาที่ฉันสักนิด และถึงนายจะปฏิเสธอยู่เงียบๆให้ฉันรู้ แต่ฉันก็ไม่แข็งแกร่งพอที่จะรับมันไหวหรอกนะ พอมาถึงหน้าห้อง พระเอกบอกนายเอกให้กลับไป เราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก แต่นายเอกกลับเดินเข้ามาในห้องและบอกว่านายไม่มีแต่ฉันมี แล้วนายเอกก็บอกพระเอกว่านายรู้ไหมคาวาชิมะบอกฉันว่าการถูกรักน่ะเป็นเรื่องที่วิเศษมาก แต่ฉันเป็นผู้ชาย ฉันรักผู้ชายด้วยกันไม่ได้หรอกนะ ไม่ว่านายจะรักฉันมากแค่ไหนก็ตาม พระเอกอะค่ะ ด้วยแรงอารมณ์ที่เสียใจปนอัดอั้นด้วยนะ ก็เลยเหมือนจะจับกดนายเอกไปข้างฝาและถามว่านายไม่สามารถรับความรู้สึกของฉันได้เลยงั้นหรอ นายเอกเลยสวนกลับมาเลยว่านายกำลังจะใช้กำลังกับฉันอีกครั้งงั้นหรอ บังคับฉันโดยไม่สนใจความรู้สึกของฉันเลยใช่ไหม พระเอกก็เลยจะบังคับจูบนายเอกอะค่ะ นายเอกก็ขัดขืนและตบพระเอกไปครั้งหนึ่งและถามว่าไหนนายบอกว่าจะไม่บังคับขืนใจฉันอีกไง และทำไมยังทำแบบนี้อีก พระเอกเลยบอกว่าฉันขอโทษ ต่อไปฉันจะไม่มาเจอนายอีก ฉันจะไปจากเมืองนี้ แล้วก็ลากนายเอกให้ออกจากห้องไป ปิดประตูใส่ ไม่สนใจเสียงเรียกกับเสียงเคาะประตูของนายเอกที่นอกห้องอีกต่อไป พระเอกเลยยืนเสียใจร้องไห้อยู่ในห้อง และคิดว่าตัวเองจะไม่มีวันลืมนายเอก ผู้ซึ่งเป็นที่รักของเขาไปตลอดชีวิต แล้วหนังก็ตัดภาพมาเป็นลักษณะจดหมายอะค่ะ เล่าเรื่องย้อนไปตอนที่พระเอกมายังเมืองที่นายเอกอยู่เป็นครั้งแรก ใจความจดหมายมีอยู่ประมาณว่าถึงยูกิที่รักของผม ผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องโชคชะตาสักเท่าไหร่ ผมเป็นพวกแข็งกระด้าง ไม่สนใจใคร สนใจแต่ความต้องการของตัวเอง นั่นแหละคือตัวตนของผม จนเมื่อผมได้พบคุณ ผมรู้สึกว่านั่นคือโชคชะตา และถ้าคุณยอมรับตัวตนของผมได้ทั้งหมดแล้วก็ มันคงจะเป็นความรู้สึกวิเศษมากเลยล่ะ มันเป็นความบังเอิญที่ผมได้พบคุณ และผมรู้สึกเหมือนถูกตัวตนของคุณดึงดูด ความรู้สึกเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับผมมาก่อนผมไม่ใช่คนโรแมนติก แต่ความโรแมนติกนั้นมันซึมลงสู่ความรู้สึกของผมจนผมรับรู้ได้ถึงมัน มันคือความรัก คุณทำให้ผมรู้ว่าความคลั่งไคล้ในความรักมันเป็นยังไง คุณเป็นความรักที่แท้จริงครั้งแรกของผมตั้งแต่ผมเกิดมา และตั้งแต่วันที่ผมได้พบคุณ ผมก็ออกตามหาคุณ ตามหารักแท้ของผม ก่อนผมจะได้พบคุณ ผมไม่เคยรู้ตัวเลยว่าผมเป็นคนขี้หึงได้อย่างน่ากลัว ผมเป็นคนขี้หวงโดยนิสัยที่แท้จริงผมเคยคิดมาเสมอว่ามันคงไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเข้าใจผมก็ตาม จนกระทั่งผมต้องการให้มีใครสักคนมาเข้าใจผมในที่สุด หัวใจของผมเรียกร้องสิ่งนั้นมาอย่างช้านาน และผมก็รู้ว่ามันเป็นไปได้แค่ในความคิดของผมเท่านั้น ใจความจดหมายก็คือ พระเอกอะเห็นนายเอกครั้งแรกตอนที่นายเอกซ้อมไวโอลินในสวนสาธารณะเขารู้สึกถูกตัวตนของนายเอกดึงดูดและออกตามหานายเอก จนได้พบว่านายเอกอยู่วงดนตรีสมัครเล่นชื่อวงฟูจิมิ พระเอกเลยเลือกที่จะเข้ามาเป็นวาทยากรให้กับวงนี้นั่นเอง หนังเล่าย้อนไปถึงตอนที่พระเอกตามหาวงดนตรีของนายเอกจนทั่วเมือง จนมาถึงโมซาร์ทคาเฟ่ที่หนึ่งในสมาชิกวงที่นายเอกอยู่เป็นเจ้าของ และการลุ้นของพระเอกว่าตัวเองจะได้เจอนายเอกที่ห้องซ้อมดนตรีไหม เพราะถ้าไม่มีที่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปตามหาที่ไหนแล้วก็คือตามหาทั่วเมืองแล้วอะนะ จนถึงหน้าห้องพระเอกก็ได้ยินเสียงไวโอลินและจำได้ทันที และสุดท้ายพระเอกก็ได้เจอนายเอก และนั่นก็เป็นที่มาของฉากแรกที่พระเอกเดินเข้ามาในห้องซ้อมดนตรีนั่นเองค่ะ ภาพตัดมาที่นายเอกอีกครั้ง เขากำลังเดินไปที่สวนสาธารณะเพื่อซ้อมดนตรี ในหัวก็คิดว่าถึงอย่างไรก็ไม่สามารถรับรักพระเอกได้ แต่ก็ไม่อยากให้พระเอกไปจากเมืองนี้ เพราะพระเอกเป็นคนเก่งและมีเทคนิคที่สามารถทำให้วงดนตรีพัฒนาต่อไปได้อีก อารมณ์แบบเกลียดตัวกินไข่อะนะ ไม่ชอบเขาแต่ก็อยากได้เทคนิคดนตรีจากเขา ก็เลยลังเลว่าเรื่องที่พระเอกข่มขืนตัวเองจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยดี แล้วก็คงเพราะคิดไม่ตกอะค่ะ ก็เลยเล่นไวโอลินแก้เครียด ระหว่างนั้นพระเอกก็เดินเข้ามาจะเอาผ้าพันคอมาคืน นายเอกจะหยุดสีไวโอลิน แต่พระเอกบอกว่าอย่าหยุดเล่นนะ นายช่วยเล่นดนตรีต่อเถอะ และบอกว่าที่ผ่านมาในชีวิตฉันทำตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่พอได้ยินเสียงไวโอลินของนายก็ทำให้ฉันอยากจะสะบัดไม้บาตองอีกครั้ง แล้วก็ยืนต่อหน้านายเอกที่กำลังสีไวโอลิน แล้วทำท่าสะบัดไม้บาตองในอากาศนะ ก่อนจะบอกว่าขอบคุณ ฉันจะไม่ลืมนายและเสียงไวโอลินของนายตลอดชีวิตของฉันเลย ลาก่อน แล้วก็เดินหันหลังจากไป นายเอกเองก็ลังเลแล้วคุยกับตัวเองในใจว่าจะให้พระเอกจากไปแบบนี้มันดีแล้วจริงๆหรอ สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะเรียกพระเอกไว้และบอกว่านายอย่าวิ่งหนีอีกเลย ฉันเองก็จะไม่วิ่งหนีอีกแล้วเหมือนกัน เราหยุดวิ่งหนีกันสักทีเถอะ นายได้รับแต่งตั้งให้เป็นวาทยากรของวงฟูจิมิ ฉันไม่ยอมให้นายทิ้งมันไป ฉันน่ะเชื่อมั่นในตัวนายนะ แล้วก็รู้ไว้ซะด้วยว่าฉันน่ะยอมรับนายแค่ความสามารถทางดนตรีของนายแค่นั้น อย่าได้เข้าใจผิดเชียว นายเอกเขาคงหมายถึงที่รั้งไว้อะเพราะนายเก่งเรื่องดนตรีหรอกนะ ไม่ใช่เพราะอย่างอื่น พระเอกเลยยิ้มให้และบอกว่าโอเค ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะ แล้วหนังก็ตัดจบไว้แค่นั้น หลังจากดูจบแอดไม่แน่ใจอะค่ะว่าตัวเองรู้สึกยังไง เรื่องมันจบเกือบจะสมบูรณ์แล้ว เพียงแต่เรื่องระหว่างพระเอกกับนายเอกมันจบแบบปลายเปิดอะนะ ก็เลยแอบอยากให้ทำ Live Action ภาค 2 จังค่ะ แอดไม่ได้อ่านฉบับมังงะนะคะ เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันจบยังไงกันแน่ สำหรับเรื่องนี้โมริมุระยูกินายเอกของเรา นายเอกน่ารักนะคะ หน้าสวย หน้าตาดูจิ้มลิ้ม ดูเจ้าแง่แสนงอนดีอะค่ะ ดูไปก็แอบคิดถึงแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่หน่อยๆ ส่วนโทโนอิน พระเอกอะค่ะ แอบชอบตัวละครตัวนี้นะ เขามีความแข็งนอกอ่อนใน ภายนอกดูเย่อหยิ่งดูแข็งแกร่ง แต่ภายในแอบเปราะบาง อีกตัวละครตัวหนึ่งที่แอดชอบก็คือคาวาชิมะ เป็นตัวละครที่มีความชัดเจนในตัวเองดีอะค่ะ รักการพัฒนาตัวเอง พุ่งชนในสิ่งที่สนใจ ยอมรับได้หากสิ่งนั้นจะไม่ใช่ของตัวเอง อย่างตอนเขาชอบพระเอกเขาก็สารภาพตรงๆ พอถูกปฏิเสธ พอรู้ว่าพระเอกชอบคนอื่นก็ยอมรับได้ คือมันทำยากอยู่นะคะ กับสิ่งที่ตัวละครตัวนี้เขาทำอะค่ะ เรื่องนี้มีฉากสวิตแฟนๆพอสมควรนะคะ บั้นท้ายพระเอกนายเอกนี่มีให้ดูเต็มๆตา เอาใจ สายแอบหื่นกันสุดๆ หนังมีความเรียบเรื่อย บางช่วงดูเอื่อยๆไปบ้าง แต่ดูสนุกอยู่นะคะ ใครฟังสปอยแล้วอยากดูเรื่องเต็ม ตอนนี้ยังหาดูได้ค่ะ ท้ายเรื่องหลัง after scene มีฉากกวนๆอีกนิดนึง เป็นตอนที่พระเอกกำลังซ้อมดนตรีให้วงฟูจิมิอะนะ แล้วอยู่ๆพระเอกก็สั่งหยุดเล่นกระทันหันแบบเสียงดังลั่นเลย แล้วหันไปหานายเอกค่ะ แล้วก็เรียกโมริมุระยูกิ นายเอกก็ทำหน้าเอ๋อๆนะ ประมาณว่ามีอะไรหรอ พระเอกเลยบอกว่าเปล่า ลองเรียกดูเฉยๆ เป็นไงล่ะ พระเอกของเราก็ยังกวนนายเอกได้อยู่เรื่อยๆจริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่กับการเล่าหนังแนว LGBT ในเรื่องหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ